ที่ผมต้องมาอยู่ที่นี่ ก็เพราะวีรกรรมของผมล้วน
เรื่องอะไรอ่ะ
ๆผมนี่แหละครับ
ผมนี่แหละครับ
โยทิน
โยทิน อุ้ยน่ารักจัง เฮ้ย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 
ผมจะกลับกรุงเทพ
อุ้ยแล้วหน้าตาเหมือนพ่อมากหน้าเหมือนพี่หนุ่มสันติสุขเวอร์
แกต้องอยู่ที่นี่จะได้เรียนให้มันจบม หกสักที
หน้าเหมือนพี่หนุ่มสันติสุขมาก นี่คือน้องภูมิเหรอคะ
เรียนมาสองปีแล้วนะรีบๆเรียนให้มันจบๆไปซะนะ
ประนดค่ะ เอาลูก ไม่ทำอะไรเลยล่ะไม่ ไอรอนแบตเตอรี่เสนอค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงด้วย ก็เป็นผู้ใหญ่จอมแน่ๆเลย
ว้าย
สวัสดี
นี่คนนี้ชื่ออะไรนะพี่ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะว้ายแล้วดารารุ่นใหญ่เบิร์ด แม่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 
ยายของผู้ใหญ่จอมจ้ะ
แม่ของยายาหญิงชื่ออะไรนะแม่ของยายาหญิงชื่ออะไรนะ
คนนั้นแน่ๆเลย สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ มึงดารารุ่นใหญ่หมดเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ฉันหรอกจ้ะ
ภูมิ พี่หนุ่มพี่หนุ่มสันติสุข
คนนั้นเขาชื่อนัสเสิร์ตเป็นคนงานของที่นี่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เอาเหรอ
จริงเหรอน้องน้องภูมินี่คือเด็กกว่าเด็กเด็กกว่าน้องเบคอีกเหรอ น้อยค่ะพี่น้อยพงงามใช่พี่น้อยพงงาม
สวัสดีครับ
เลิศ
ผมผู้ใหญ่จอมครับ
ว้ายสวัสดีค่ะพี่ผู้ใหญ่ พี่ผู้ใหญ่หล่อมากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านบ้านไหนยะหล่อจังเลยว้าโอ้โห
ต่อไปนี้แกต้องอยู่ที่นี่
พี่ผู้ใหญ่หล่อมากเลยค่ะ
ไม่ได้ แกก็จะไม่ได้อะไรจากฉันเหมือนกัน
พี่ผู้ใหญ่หล่อเกินอ่ะ
อยู่แค่ไม่กี่เดือนมันจะสักเท่าไหร่กัน
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ทำดีๆลูกทำดีๆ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  เออเออเออกินได้ไหม
อร่อยมาก
ครับ อันนี้เมนูอะไร
อ่อมตุ๊กแกค่ะ เออ เอ็นดูอ่ะ
แกล้งที่ไหน
ผู้ใหญ่อะไรหล่อมากพูดเลยเขาเด้อจริงเหรอพี่ เจ้าของว้าย
น่าดียาย
ไปหนึ่งสองสามลูกไป หนาวว้าย พี่ผู้ใหญ่หล่อมาก
ขี่รถไปบ้านคนนั้นทีคน
คนนี้นี้ทีคนนั้นที
เขาเรียกเยี่ยมเยียนลูกบ้าน นี่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านมีงานแค่นี้เองเหรอ
อืม พี่เซนน่ารักมากเลยเนาะ
ดีมากครับทุกคนนี่แหละ
อุ้ยใส่ชุดกากี
ครับชาวโพชัยครับผมก็คือรอยยิ้มแล้วก็ความสุขของเราชาว
โหใช่ โบชัยเนี่ยก็คือมีแม่ก็คือเป็นแม่เป็นน้อยโพงามอำเภอโบชัย อะไรใหม่ๆ โย
ขายเลยดิ
ขายเลยดิ
ขายเลยครับคุณ
มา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  นะแต่งตัวให้หล่อนิดนึง
ครับ
หุย น่ารักมาก น่ารักมาก ดึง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 ดะดะดะ มึงแป๊บนึงนะพี่เซนน่ารักมากเลยเนาะพี่เซนอายุเท่าไหร่อ่ะกูเซนอายุเท่าไหร่อ่ะทำไมน่ารักขนาดเนี้ย เขายังไม่ได้แหละแก่ใช่ปะเขาเป็นรุ่นน้องฉันอีกใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาค่ะเต้นอาราบิกกันค่ะ น่ารักจริงเนาะโอ้ เจ้าของค่ายสายหล่อเกินโอ้ไม่คือแบบหล่อมากอะ แล้วที่ฉันเป็นคนชอบความเป็นแบบไทยเนตความบ้านบ้านมากนะที่ฉันบอกเลยว่า ชีวิตชีวิตแบบ ถ้าพี่ฟีนก็คือยี่สิบเจ็ด เป็นน้องหนูประมาณสี่ปีอะ แต่ว่าหน้าเขาอะก็คือแบบยังเด็กมากเลยเนาะ หน้าเหมือนแบบว่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอะ อุ้ย แม่อย่าไปหอมเนาะอย่าไปหอม อย่าไปหอมเอาหอมหอมลูกสะใภ้ไง หอมลูกสะทำดีๆ ทำดีๆเราเป็นดาราลูกทำดีๆ ทำดีๆทำดีๆเดี๋ยวเดี๋ยว TikTok แบนแม่ลูกทำดีๆ ว้าย กูชอบอะไรว้ายโอ้โหบึ้ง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 เห็นตัวเลยล่ะเห็นตัวบึ้งอ่ะ มึงน่าดูมาก ฮึดใจฮึดใจดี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 ดึงดึงอายุโอเค
ไปนี่มา
คุณจะทำอะไรเนี่ย
แบบนั้นอะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ทำดีๆทำดีๆ ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูทำดีๆ แนวแนวไทยบ้านจริงชอบนะชอบนะ ซึ่งมันจะเป็นการนำส่งวัฒนธรรมไทยค่ะไปไปให้คนต่างชาติได้รู้จัก
แล้วผมจะรู้จักความรัก
อืม
แล้วคุณอ่ะมีความรักเหมือนคนอื่นเขาด้วยเหรอ
มีสิ ฉันรักนาบัว รักท้องฟ้า แล้วก็
ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆมันเป็นการนำส่งวัฒนธรรมส่งวัฒนธรรมไทยไป
ฉันรักชาวบ้านที่นี่ไง
อ๋อ ทำไมไม่ใช่
ผมหมายถึง
ถึง
คนที่คุณ
คนที่คุณรักอะ
มีไหม
มีปะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วล่ะ
ผู้หญิงลูกคุณหนูอย่างเธอเนี่ยฉันว่าอย่าเสียเวลาเลย
จริง
นี่เธอไม่รู้จริงๆหรอว่าจอมหนักชอบผู้หญิงลุย
ถูก
ลุยลุย
เธอมันติดสำอางเกินอ่ะเธออะ จริงภาพแสงสีเสียงดีมาก กูชอบซีนพึ่งเมื่อกี้มากเลยพึ่งเมื่อกี้คือกราฟิกฉ่ำเลย ลุยลูกไปไปไปขี่วัวไป ว้า ลุยลุยค่ะ
น้องเอิญ
น้องเอิญ
นั่นน้องเอิญทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรลูก
น้องเอิญกำลังถ่ายหน้าค่ะพี่น้อง น้องเอิญอยากออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วก็อยากให้ผิวสีแทนด้วยค่ะ
น่าจะสนุกเนาะ behind the scene ก็น่าจะสนุกเว้ย อันนี้แพรเสื้อดำขาวค่ะกับน้องพลอยเสื้อสีชมพูครับ โอเคครับ โหทรงจมูกน้องสวยมากเลยเนาะเป็นคนจมูกสวยมาก เฮ้ย
มึงคิดว่าหลบอยู่บ้านนอกแบบนี้
นั่นน่ะดิ
กูจะหามึงไม่เจอ
เออ
ถ้าแกทำอะไรเขา
ไม่เป็นนะคะมัน
ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
ที่ตอบมันจะแบนที่ตอบมันจะแบนที่ตอบมันจะแบน โอเค มันมีลื่นปูนที่ตอบมันจะแบน ขอโทษค่ะ เออบึกตอก หือ
นี่กินเหล้าหรือกินชาเข้าไปเนี่ย ทำไมตัวหนักขนาดนี้ฮะ ตกลง จะรักหรือว่าเกลียด
น่าดูเนาะ น่ารักน่าดูเนาะ
ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ ผมอยากรู้ บอกไว้นะ โอ๊ย
โอ้ โดนไปขนาดนี้ยังหลับอีกเหรอ
น่ารักจังจริง และสิ่งหนึ่งเนาะ ทำให้เราได้เห็นเลยว่า ทำ pilot อะไม่ทิ้งคนดู เนี่ยในเนี้ยมีอารมณ์ประมาณแปดเก้าอัน แต่ว่าเล่นทุกอารมณ์ให้มันให้มันถึงก่อนแล้วค่อยไปอ่ะค่อยๆเป็นคน ไอ Idol Factory เนี่ยเป็นคนไม่ทิ้งคนดู อันที่หนึ่งค่ะ pilot อันแรกเลยครับ Idol Factory เป็นคนไม่ทิ้งคนดูค่ะก็คือว่า เนี่ย pilot ในเนี้ยมีพล็อตเรื่องอะหรือว่าแบบอารมณ์อะ ประมาณ เจ็ดแปด อันแบบโหยเยอะมากอะแต่ว่าทุกทุกทุกเรื่องทุกทุกซีนอะ เล่นจนสุดก่อนแล้วค่อยไปสุดแล้วค่อยเปลี่ยนสุดแล้วค่อยเปลี่ยน เราเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงติดซีรีส์ซีรีส์เขาเพราะว่า เขาขยี้จนถึงก่อนแล้วเขาค่อยไปอ่ะเขาไม่ทิ้งคนดูไว้ ข้างทางอ่ะ มันวัดได้นะ pilot วัดได้นะ เพราะ pilot อะมันคือตัดยังไงให้ใครรู้เรื่องอะเข้าใจปะ
ที่นี่ดาวสวยจังเนาะ เพราะว่าที่เนี่ย ไม่มีแสงสีเหมือนที่กรุงเทพไง
อืม
ไม่หรอก เพราะว่าที่เนี่ย มีจอมต่างหากว่ะ
ดีจังเลยค่ะพี่เซน หวานใจผู้ใหญ่จอมค่ะ Coming soon.